กองเพลิงพระทาน กำลังเดินทางเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการ ในทางปฏิบัติเพื่อรถอัญเชิญกองเพลิงทานเข้าสู่บริเวณพิธี ก็จะเป็นไปตามคำแนะนำของเจ้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับประทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกได้ให้คำแนะนำก็จะขอเชิญพระเจ้าอยู่หัว และก็ ผู้ที่อ่านนะครับก็จะได้อ่านจึงจะเป็นการได้นำเรียนประวัติ เมื่อนำเรียนประวัติเรียบร้อยตัวแทนคณะเจ้าภาพประกอบ พิธีการโดย เป็นสิ่งของที่เราประทานจะเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านได้ลุกขึ้นบนนะครับ แล้วเสร็จเมื่อประธานประกอบพิธีการเสร็จก็เรียนเชิญทุกท่านนั่งนะครับหลังจากนั้นก็จะได้มนต์พระสงฆ์ขึ้น วางพระไตรบังสุกุลขอไปครับวางดอกไม้จันทน์นะครับเดินกองเพลิงพระทานกำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณพิธีนะครับขออนุญาตงดการใช้เสียงสักครู่หนึ่ง ครับใน ระหว่างที่ รถกำลังเดินทางอยู่นะครับ ขอเชิญ ลูกๆได้ยืนด้านข้างพิธีกรและก็ผู้ที่จะ โดยตัวแทนทางราชภาพคือนางพันวดี อารยวงศ์วาน นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอเชิญทางเจ้าภาพกลับหลังหัน ถวายความเคารพทั้งหมดตรง กลับหลังหัน
หมายรับสั่งที่ 3469 สำนักพระราชวัง 7 มีนาคม 2566 นายชาตรีเฉลียวบุญ กฤตาภรณ์ช้างเผือก กฤตาภรณ์มงกุฎไทย อายุ 97 ปี ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กราบถวายบังคมลาถึงแก่กรรม เนื่องจากภาวะเลือดเป็นกรด ณ โรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2566 เวลา 3:25 น.วันเดียวกันนี้ เวลา 16:30 น.ขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ณ ศาลาธรรมสังเวช วัดสแกซึง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหีบลายก้านแย่งประกอบศพ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายชาตรีเฉลียวบุญเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ 3470 สำนักพระราชวัง 7 มีนาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายชาตรีเฉลียวบุญ กฤตาภรณ์ช้างเผือก กฤตาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวัดสแกซึง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก วันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายชาตรีเฉลียวบุญเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายชาตรีเฉลียวบุญซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายชาตรีเฉลียวบุญได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพเจ้า ผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวเฉลียวบุญ
ส่วนธิดากลับหลังหัน ถวายความเคารพทิศที่ประทับทั้งหมด กลับหลังหัน ในลำดับต่อไปจะให้เกียรติเป็นผู้นำเรียนก่อนขอเรียนเชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพ เรียนท่านสุชาจอบแก้วผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญา และท่านเกียรติที่เคารพกระผม ร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ลีอาสาอดีตรองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการ1กองตำรวจสันติบาล ขอนำเรียนประวัติของคุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญต่อท่านประธานในพิธี ดังต่อไปนี้ครับ ประวัติคุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญ คุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญเกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2569 ณ บ้านเกาะหวาย อำเภอเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก คุณพ่อชาตรีเป็นบุตรของคุณพ่อทองดี คุณแม่หอมเฉลียวบุญ มีพี่น้องรวม2 คนประกอบไปด้วย 1. นายบุญศรีเฉลียวบุญ ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว 2. คุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญผู้วายชน ทางด้านการศึกษา ในช่วงที่เยาว์วัยเมื่อคุณแม่หอมเฉลียวบุญได้เสียชีวิตลง คุณพ่อชาตรีได้ไปบวชเป็นภิกษุสามเณรณวัดเกาะหวาย โดยมีพระครูศิลขันธสังวรเป็นเจ้าอาวาส ในขณะที่บวชเป็นสามเณรนั้น อาจารย์ชาตรีได้เข้าเรียนณสำนักเรียนวัดเกาะหวายทั้งทางธรรมและทางโลก จนอายุได้ 18 ปี ทางราชการเห็นว่าคุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญเป็นผู้มีความสามารถที่จะเป็นครูสอนเด็กได้ จึงได้แต่งตั้งให้เป็นครูสอนที่โรงเรียนวัดสแกซึง ในระหว่างที่คุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญเป็นครูนั้น ด้วยสถานะของบ้านสแกซึงเป็นถิ่นทุรกันดาร การเดินทางถนนนั้นยังไม่สะดวก คุณพ่อชาตรีต้องเดินจากเกาะหวายมาสอนหนังสือที่โรงเรียนวัดสแกซึง ในช่วงฤดูน้ำหลากคุณพ่อชาตรีต้องมาด้วยเรือ การสั่งสอนของคุณพ่อชาตรีนั้น ด้วยความสำนึกในความเป็นครู ด้วยความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง ทั้งที่สภาพอากาศสภาพที่ดินเป็นถิ่นทุรกันดารแต่อาจารย์ชาตรีเฉลียวบุญไม่เคยทอดทิ้ง ได้ทำหน้าที่ครูอย่างดีเยี่ยม ทางด้านครอบครัว คุณพ่อชาตรีเฉลียวบุญได้สมรสกับคุณแม่สุมนบุญขีด มีบุตรธิดา2 คนประกอบไปด้วย 1. นางพันนีอริยวงศ์วาน อาชีพอดีตข้าราชการกรมโยธาธิการและการผังเมือง สมรสกับนายทรงศักดิ์อริยวงศ์วานอดีตผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมการประปาส่วนภูมิภาค มีบุตรธิดา3 คน 2. พันตำรวจโทไพฑูรย์เฉลียวบุญ การศึกษาจบปริญญาโทอาชีพอดีตข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้กำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสันติบาล 1 กองบัญชาการตำรวจสันติบาล สมรสกับนางกีตาพรเฉลียวบุญอดีตพนักงานธนาคารมีบุตรธิดา2 คน ต่อมาในปี 2499 คุณแม่สุมนเฉลียวบุญได้เกิดอาการเจ็บป่วย และได้เสียชีวิตลง คุณพ่อชาตรีต้องเลี้ยงลูกทั้งสองด้วยความยากลำบาก ต่อมาจึงได้สมรสกับคุณแม่ทองเหรียญ มีบุตรธิดาจำนวน5 คนประกอบไปด้วย 1. นายชวลิตเฉลียวบุญ พนักงานรัฐวิสาหกิจบริษัทการท่าอากาศยาน แห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน สมรสกับนางอภิสราเฉลียวบุญ มีบุตรธิดา2 คน 2. นางวิจิตรามีชัย การศึกษาปริญญาตรี อาชีพอดีตพนักงานบริษัทสมรสกับนายประสิทธิ์มีชัย พนักงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทยในตำแหน่งพนักงานเทคนิคระดับ 9 3. จ่าสิบเอกวีระเฉลียวบุญ รับราชการทหารอยู่ค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรี สมรสกับนางนัชชาเฉลียวบุญมีธิดา1 คน 4. นายสุพรเฉลียวบุญ จบการศึกษาชั้น ปริญญาตรีอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจตำแหน่งผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านนา สมรสกับนางจินตนาเฉลียวบุญอาชีพพยาบาล ตำแหน่งวิชาชีพพยาบาลชำนาญการโรงพยาบาลนครนายก และ 5. นายสุนทรเฉลียวบุญ จบการศึกษาชั้นปริญญาตรีประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ ตำแหน่งหัวหน้างานจัดเก็บรายได้แก่การประปาส่วนภูมิภาคสาขานครนายก สมรสกับคุณอริรักษ์เฉลียวบุญนักบริหารงานพัสดุ7การประปาส่วนภูมิภาค ทางด้านหน้าที่การงานและคุณงามความดีของอาจารย์ชาตรีเฉลียวบุญ ในระหว่างที่อาจารย์ชาตรีเฉลียวบุญ ได้บวชเป็นสามเณร ได้เรียนจนจบการศึกษาในทั้งทางโลกและทางธรรม ต่อมาในปี 2487 อาจารย์ชาตรีได้รับความไว้วางใจจากราชการให้บรรจุเป็นครูประชาบาล ที่โรงเรียนวัดสแกซึง และได้สั่งสอนอบรมศิษย์ให้ผู้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ศิษย์รุ่นแรกของอาจารย์ชาตรีก็คือศิษย์ในปี 2490 ในขณะที่อาจารย์ชาตรีได้รับราชการนั้น อาจารย์ชาตรี ได้รับเกียรติอันสูงยิ่ง นั่นก็คือ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปีตาภรณ์ช้างเผือกและปีตาภรณ์มงกุฎไทยสูงยิ่งที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้แด่อาจารย์ชาตรี ในขณะที่อาจารย์ชาตรีเกษียณอายุราชการแล้ว ท่านยังเป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านได้เป็นตัวแทน ในการที่จะประกอบกิจทางด้านศาสนาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้ว ท่านยังได้ร่วมกับลูกๆหลานๆในการบริจาคทรัพย์บำรุงศาสนาวัดสแกซึงอย่างต่อเนื่องเป็นต้นมา วาระสุดท้ายแห่งชีวิต โดยปกติแล้วอาจารย์ชาตรีเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บไม่เคยเบียดเบียน จนกระทั่งวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 คุณพ่อมีอาการผิดปกติทางร่างกาย ลูกและหลานจึงพาส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเพื่อให้แพทย์ทำการตรวจรักษา แพทย์พบว่า คุณพ่อชาตรีเกิดก้อนเนื้ออุดตันในลำไส้ใหญ่ ในวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 แพทย์ได้ทำการผ่าตัดเพื่อนำก้อนเนื้อที่อุดตันในลำไส้ใหญ่ออก แต่ด้วยความชราภาพของอาจารย์ชาตรี ทำให้อาการไม่ดีขึ้น จนกระทั่งวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 3:25 น.คุณพ่อชาตรี เฉลียวบุญได้จากลูกๆญาติๆหลานๆและท่านเกียรติที่เคารพไปด้วยอากาศอันสงบณโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก รวมสิริอายุได้ 97 ปี 2 เดือน การจากไปของอาจารย์ชาตรีเฉลียวบุญนำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่บุตรธิดาหลานเขยสะใภ้ และญาติที่เป็นที่เคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง บุตรธิดาเขยสะใภ้หลานได้นำร่างของท่านมาประกอบพิธี พระราชทานน้ำหลวงอาบศพและประกอบพิธีในการสวดพิธรรมอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงเวลาปัจจุบัน ด้วยบุญกุศลที่อาจารย์ชาตรีได้สั่งสมไว้ในอดีตชาติและปัจจุบัน และด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศให้อาจารย์ชาตรีตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงปัจจุบัน ขอจงเป็นพระปัจจัยให้อาจารย์ชาตรีไปสู่สุคติในสัมปรายภพเทอญ
พ่อชาตรีเฉลียวบุญพระคุณยิ่ง พ่อพิมพ์เนื้อนาบุญคุณผ่องศรี พ่อจากไปสู่ชั้นฟ้าเทวาดี พ่อผู้ดีมีพระคุณภูมิใจเรา เป็นร่มเงาเข้าใกล้ได้เย็นจิต ดุจเข็มทิศชีวิตเดินต่อเติมสี ทั้งชี้แนะและบอกทิศทางมี พ่อครูดีสีเลิศประเสริฐงาม เป็นแบบอย่างทางให้ได้ศิษย์เห็น เพียรบำเพ็ญเย็นด้วยบุญคุณผ่องใส ชีวิตพ่อสู้อดออมถนอมน้ำใจ สร้างเรือนใจใสเย็นยิ่งมิ่งขวัญชม ลาภยศศักดิ์ประจักษ์ดีเป็นสีเชิด บุญก่อเกิดเลิศสร้างบุญคุณไพศาล ความดียิ่งสถิตอยู่ยั้งยืนกาล ดุจบัวงามผ่องยิ่งสิ่งมงคล พอจากไปอาลัยรักจากลูกหลาน ความดีการดั่งทองพระณเบื้องหลัง ต่อไปนี้ไม่มีพ่อสอนสั่งยัง ดุจเรือนรังพังผุกรุพังลง จะเหลือเพียงสิ่งดีพ่อสอนไว้ ผลบุญใดที่คุณพ่อได้สร้างสม ขอเทวาทุกชั้นฟ้าและชั้นพรหม ให้พ่อสมสถิตมั่นนิรันดร์เทอญ
และท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน ด้วยคุณความดีงามที่ผู้ชนได้ทำไว้ และจนถึงวันที่ท่านได้จากไปกุศลผลความดีเหล่านี้ จะได้ขอน้อมนำทุกท่านได้ร่วมระลึก ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้โปรดนั่งเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศล และขอเชิญท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่านได้กรุณายืนสงบนิ่ง ไว้อาลัยตามเวลาเหมาะสมขอเชิญครับ กราบขอบคุณมากครับที่ส่งผลให้ประเสริฐเลิศด้วยผ้า อาชีพครูที่จิตใจใฝ่แสวงหาจนนำพาเป็นคนดีสีสังคม สอนท่าโลกสุนทรเดินตามมรรคาบิดาตน บ่งถึงคุณที่พ่อสั่งอย่างให้ลูกด้วยพันผูกสำนึกการฝึกฝนหวังให้ลูกอยู่ได้ในสากลพ่อมุ่งผลลูกสง่าชีวาวัย ด้วยพระคุณของพ่อที่ก่อร่างจึงให้ลูกสรรสร้างทุกอย่างได้พ่อเปรียบเป็นร่มปูชนีสีโพไซที่แผ่ใบบังแดดร้อนอทรชนพระคุณพ่อเลิศฟ้ามหาสมุทรพระคุณพ่อสูงสุดผุดกุศลพระคุณพ่อมากความดีที่โสภณพระคุณพ่อเลิศล้นบนชีพไหว ลูกขอน้ำและนำคำพ่อสอนไว้เป็นพรเตือนจิตพิสมัยขอนำเอาแบบอย่างเป็นทางใจเป็นนิมิตแห่งหลักใจในชีพชน ขอวิญญาณของพ่อต่อแต่นี้ จงสุขีในสวรรค์อันสุขล้น ด้วยความดีที่พ่อทำนำโสภณ บันดาลดลให้พ่อนั้น สุขนิรันดร์กาล และในโอกาสนี้ ในนามคณะเจ้าภาพขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสุชาย จอแก้วผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ในนามคณะเจ้าภาพกราบขอความเมตตาของหลวงพ่อพระครูปรัชวัฒน์โสภโดเจ้าคณะตำบลหนองแสงเขต2เจ้าวัดวัดกวายพิจารณาทั้งหมดครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนนะครับ ประธานสงฆ์ท่านจะได้วางดอกไม้จันทร์